สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว <laughs> นี่พี่หลงมาตอนเที่ยงค่ะ พี่เตี้ยยังไม่โดนปล่อยเหรอ พี่หลงมา พี่เกี้ยวเพชรอยู่ในบ้านนั่งหน้าเป็นแมนอยู่ <laughs> อันนี้เนาะ ซื้อไก่สับมาฝากเขาค่ะไปตลาดสดมาเนาะ โค้งไก่สับ อันนี้หนูกินนี่ไง ให้พี่หลงกินกันพี่เตี้ยยังมาไม่ได้ <laughs> พี่แกยังไม่ได้ปล่อยแกยังคูกอยู่เลย อ่ะหนู นี่โค้งเดี๋ยวพี่เอาชิ้นเล็กๆฮะ เอ๊ะเห็นไหมเห็นไหม วันนี้เนาะ ไม่มาว่ะพี่เนี่ยพี่นั่นให้แล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเตี้ยเขาก็มา อ่ะโทษไปกินไป เอ้ยกินก้อนเลย พี่เพชรกินแล้ว ให้พี่เคี่ยวเพชรกินไปแล้วเนาะ กินไป กินตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะไปชมหน่อย <laughs> อ้าวไม่กิน <laughs> เอาออกมาทำไม ไม่ชอบเอาไว้ก่อน โน่นอยากมามั่ง อยากออกมามั่ง พี่เคี่ยวเพชรตัวน้อย <laughs> โอ้ยหนาวลมหนาว ไง หอมไง <laughs> เสียงพี่เตียว พี่หมีมาพี่หมีมันเนาะ อันนี้ อามีอะเนาะ อึ๊บ อ่ะเดินมาเอาเร็ว เตี้ยไม่มาไงเนาะ พี่หมีพี่เตี้ย ไปแล้ว <laughs> พี่หมี ไปทุ่งนา <laughs> ลงทุ่งลงทุ่ง พี่หมีลงทุ่งเหลือพี่เตี้ยของเราโตพี่เตี้ยเรายังไม่โดนปล่อย <laughs> พี่พีมาหมดแล้ว แสบแสบน้อยอยากออก <laughs> ใครวะ นั่ง โอ้ยลม ไหวไหมพี่ลง เด็กดีเรียบร้อยมันผ้าพับไว้ พี่ลงก็เป็นหมาใจดี เป็นพี่เลี้ยงพี่เตี้ยพี่เตี้ยมาตั้งแต่ตัวตุ้มุตุ้มุอ้วนกลมบัก ใหญ่ก็สองฝ่ามือนิดนึง วิ่งดอกเด็กดอกเด็ก พี่หลงแกก็เลยเลี้ยงน้องตอนนี้น้องจะขึ้นพี่แล้ว <laughs> ได้ไหม คอไว้ที่หลังเก็บคอไว้ที่หลัง <laughs> ดูเลยแสบ อยากออกอยากออกมาแล้ว <laughs> ไงเพชรหนูอยากออกเหรอหนู เคี้ยวเพชร พี่เคี้ยวเพชรน้อย พี่หมีใส่ตามมา เดี๋ยวนี้เริ่มกล้า เมื่อก่อนเขาได้ยินเรียกหมีมุกวิ่งปุ๊บกลับบ้าน กลัว เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้พี่เตี้ยมั่ง เออ แหม่วางชิ้นใหม่ทิ้งชิ้นเก่าไว้ที่หลัง พี่หลงเนี่ยฉลาด นี่เคยให้ กิน ฟางโก้นู่นไปฝังไว้โคนต้นไม้ตรงนู้นหลุมตรงนี้หลุมทรายหลังบ้านอีกกองทรายนู่นอีก เก็บไว้กินทีหลัง กินอิ่มแล้วคาบไว้กินมื้อหลัง พี่หลงเราเนี่ยฉลาดนะคะ ใครบอกพี่หลงเราไม่ฉลาด ใจดีแล้วก็ฉลาดด้วย <laughs> อิ่มอย่างเนาะ อ่ะ พี่มีหมดแล้วโนมา มีไหมเนาะ เดี๋ยวโยนให้พี่หมีกันอ่ะมีเนาะ อึ๊บ นี่หลงของตัวเองก็มี ห่วงไหมคะท่า เอ๊ะขาปากอยู่ยังไปหั่นไปห่วงเพื่อนอีก พูดชมอยู่แมปแมปว่าเรียบร้อย หน้าแหกเลยเรา สาวว่าใจดีเรียบร้อย มองกล้องนี้ให้ ใช่เปล่ามันจะดีเปล่า ตกใจหมด เดี๋ยวอีกชิ้นเดียวพอนะให้เตี้ยมั่ง โน่อะ ไปไหนเก็บกินให้หมดนั่นแหละ <laughs> ห่วงเพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กระดุ้งเลยพี่กระดุ้ง <laughs> พี่สะดุ้งพี่กระดุ้ง นะให้พี่หมี หมีเอ้ย หมีเอ้ยเดี๋ยวพี่กินมั่งดิอร่อยว่ะ อร่อยอ่ะหมีเนาะ อุ๊บ อ่ะลงจ้อง ให้พี่หมีเขามั่งหนูอ่ะหลง เมียเนาะ ดี แม่ดู โอ้เรานี่ จริงๆเลยหลง พอเท่านี่ ไม่ทัน พี่หลงเราวัยรุ่นกว่าไหวไหว แบ่ง พอแล้วหนู เดี๋ยวเตี้ยอดเตี้ยมาเย็น เมียเนาะ อึ๊บนี่ เอาไปโทษโยนให้นึกว่าเราเวียง มานี่มามาลงมา เปียงมานึกว่าเราเปียงมา เนาะ อ่ะพอละอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวรอพี่เตี้ยมาตอนเย็นนะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวพี่เตี้ยอด โอเคค่ะเที่ยงนี้ก็มาดูพี่หลงค่ะกับพี่หมีมากินข้าวนะคะกินโครงไก่ย่างเนาะเราไปตลาดสด เมืองสุรินทร์มาได้โครงมาเนาะ ตลาดสดถูกหน่อย25 บาทโครงตลาดนัดแพงหน่อย30 35 จะซื้อมาทอดให้เนาะก็เนาะน้ำมันอีก <laughs> โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะคะ ผมชื่อเคียวเพชรตัวน้อยครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะ หลงอิ่มแล้วกินน้ำแล้วเนี่ย โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ มีนุ่มแมวพามาชมบรรยากาศนะคะเล็กๆน้อยๆเด็กๆมากินข้าวกันนะคะ แบบบรรยากาศเย็นๆค่ะเที่ยงแล้วฟ้าครึ้ม เย็นสบายมากเลย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะไปไหนเที่ยวทุ่งอ่ะเนาะ มาเก็บกินให้หมดเลยเนี่ยซากเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเย็นไงรอหลงก่อนเอ้ยรอเตี้ยๆก่อนหนูค่อยกินต่อนะพี่หลงนะ รอน้องกันนะ กินอาหารพี่ เหมียวให้หมดก่อน โอเคค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ พี่หลงพี่หมี่กินแล้วโครงไก่ก็เป็นพี่เคียวเพชรกินนมมี่ใครกินนมพี่มี่ <laughs> ของไก่กินก่อนเข้านะกินนมพี่มี่ก่อนเข้านอนเหรอสวัสดีท่านผู้ชมนะหนู <laughs> นี่กินนมพี่มี่ ได้ผ้าห่มใหม่ด้วย ได้พี่เต่าด้วยนี่ได้พี่เต่า ใครถอดเสื้อกระเด็นกระดอนเนี่ยเสื้อหนูเนี่ยลายปิ๊งปิ๊งไง <laughs> กินนมพี่มี่ <laughs> เออน่ะไม่เปิดไฟก็ได้แสบตา <laughs> ตอนกลางวันดูดูดู ได้พี่แซมมี่ ดูแซมมี่ทำตาละห้อยใช่ <laughs> ค่ะก็ส่งพี่หมีหมาเนาะ <laughs> กับพี่หลงกลับบ้านแล้วก็พี่เคียวเพชรก็เข้านอนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเลยหนูโอ้ยไม่สนใจเลย กินอย่างเดียว อ๋อ อร่อยโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ปิดท้ายด้วยพี่เคียวเพชรนะคะข้าวนอนนะคะ เที่ยงนี้บ่ายโมงกว่าๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ